สวัสดีครับ ขอนำเสนอ Preview หลักสูตรการจัดการความรู้ Knowledge Management ครับ การจัดการความรู้เป็นหัวใจสำคัญขององค์กรในยุคปัจจุบันมาก เพราะว่าการแข่งขัน ค่อนข้างรุนแรง การปรับเปลี่ยนค่อนข้างมากมาย ความรู้ที่มีอยู่ในองค์กรยังไม่ได้รับการดูแลหรือจัดสรรออกมาอย่างเป็นระบบครับ หลักสูตรนี้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเข้าใจความหมายของ KM Knowledge Management ครับว่าเราเป็นการแปลงความรู้ฝังลึกของบุคคล หรือความรู้ที่อยู่กระจัดกระจายในองค์กรนั้น ออกมาเป็นความรู้ที่แจ่มชัดเป็น explicit knowledge แล้วบริหารจัดการเพื่อนำไปสู่การนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปครับ เป็นเรื่องของการเข้าใจขั้นตอนในการนำความรู้ที่มีอยู่นะครับ มาจัดสรรให้อย่างสอดคล้องเหมาะสมกับเป้าหมาย เลือกความรู้ที่สำคัญและจำเป็นนะครับ โดยเข้าใจว่าความรู้เกิดจากการที่เป็น Data เป็น Information นะครับแล้วเป็น Knowledge หากใช้ไปเรื่อยๆ ก็จะมีความชำนาญเป็น Expertise สุดท้ายเป็น Capability ตรงนี้นะครับก็คือความรู้ฝังลึกก็คือ Tacit Knowledge ของบุคคลนั่นแหละครับ ถูกนำกลับออกมาใช้อย่างต่อเนื่องเป็นวัฏจักรกันต่อไป เกิดความเข้าใจของหลักการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ของปีเตอร์เซงเก้ครับ ที่เป็น Fifth Discipline กำหนดให้เห็นเรื่องของ Personal Mastery นะครับ Mental Model Share Vision Team Learning แล้วก็ Systematic Thinking เพื่อทำให้องค์กรสร้างการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เป็นเรื่องของการสร้างเวที Co-op Community of Practice เพื่อจะทำให้ นำความรู้ต่างๆนั้นสู่การปฏิบัติด้วยการทำงานร่วมกันเป็นทีม โดยการแบ่งปันไม่มีการตัดสินว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่นำไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง โดยที่จะได้เรียนรู้ถึงบทบาทของผู้ที่จะมาเอื้ออำนวยความเรียนรู้นั้นนะครับ เราเรียกว่า KM Facilitator ควรจะมีบทบาทอะไร มีทักษะอะไร และสามารถบริหารจัดการความรู้ต่างๆ ให้เกิดเป็นความรู้ที่แจ่มชัดตามสื่อต่างๆ และถูกนำไปใช้ให้เกิดความต่อเนื่องได้อย่างไร หลักสูตรนี้ก็มุ่งเน้นให้ท่านเห็นภาพว่าหัวใจสำคัญของการจัดการความรู้คือไม่ให้ความรู้ที่มีอยู่แล้วสูญหายสูญเปล่า หรือเสียโอกาสในการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรครับ